ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะพลอยก็ออกมาท่ามกลางแสงแดดจ้าเจิดจรัสแต่ว่าผิวก็ไม่กลัวนะคะ ที่จะถูกแดดเดี๋ยวโดนแดดให้เห็นเห็นเลยเอาปะ แต่ตอนนี้ก็โดนอยู่นะคะ โดนแดด เราไม่กลัวแดด เราบอกแล้วว่าซัมเมอร์นี้ไม่ต้องกลัวดำ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ The Belly ช่วยไว้นะคะ มีหลายคนถามกันมาว่าผลิตภัณฑ์ที่พลอยใช้เพื่อดูแลผิวพรรณของพลอยเนี่ยคือสิ่งใด วันนี้พลอยมาไขคำตอบให้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบผลิตภัณฑ์มาแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่พลอยใช้นะคะ ก็จะมีสามตัวนี้นะคะ ทั้งหมดสามตัวนี้จะเป็นสำหรับผิวกายโดยเฉพาะนะคะ เพื่อผิวกายขาวใสนะคะ ขาวใสเปล่งประกายออร่านะคะ เหมาะสำหรับแบบว่าอ๋อสาวผิวดำเหมือนพลอยเมื่อก่อนอย่างเงี้ยพลอยผิวดำตัวดำเยอะใช่ไหมล่ะ ก็มีเพื่อนๆแบบว่าอาจจะไม่เคยเห็นรูปอดีตของพลอย บางคนก็อาจจะเห็นแล้วนะคะ ถ้าไม่เคยเห็นก็เข้าไปติดตามใน Facebook ของพลอยได้ หรือไม่ก็ Facebook Fanpage The Belly House นั่นเองนะคะ เข้าไปได้เลยนะ ก็จะพบเจอนะคะ รูปอดีตของพลอยพัชชานั่นเองนะคะ ก็เมื่อก่อนนะทั้งดำทั้งปวกแบบสุดแสนจะหาคำมาบรรยายเปรียบเปรยได้นะคะ แต่ปัจจุบันก็ดูดีขึ้นขาวขึ้นนะคะ ผิวเนี่ยแบบว่าถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยยิ่งปล่อยก็มีแต่ยิ่งเสื่อมสภาพ นานวันก็ยิ่งโทรมนะคะสำหรับคนที่ดำอยู่แล้วถ้ายิ่งปล่อยไปโดนแดดใช่ไหมคะ แดดบ้านเราลองดูนะคะ แดดบ้านเราเนี่ยแรงขนาดเนี่ยอย่างเงี้ยแดดยังส่องหน้าพลอยอยู่เลย แรงมากแล้วก็ร้อนมากยิ่งช่วงนี้นะคะ เข้าใกล้สงกรานต์แล้วก็ยิ่งแบบร้อนกันสุดๆเลยนะ แล้วก็เลยอยากจะมาฝากถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยที่พลอยใช้ก็จะมีเป็นมาร์คตัวขาว ซึ่งจะเป็นกล่องใหญ่นี้เลยนะคะ อันนี้มาร์คตัวขาว The Belly นะคะ ที่พลอยใช้นะ แล้วก็เอ่ออีกสองตัวนี้ก็จะเป็น เป็นโอไมโอไมวิงวิงกับ Princess Me นะคะ โอไมวิงวิงเนี่ยจะเป็นอ่าโลชั่น บี บี ครีมกันแดดนะคะ แต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะเหนือ บี บี ครีมทั่วไปนะ บอกไว้เลย จะแตกต่างกันแบบชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ Princess Me นะคะ จะเป็นโลชั่นบำรุงผิวขาวเจ้าหญิงนะคะ ใช้แล้วจะผิวขาวสวยดุจดั่งเจ้าหญิงเลยนะ เป็นสูตรแบบบำรุงผิวขาวในยามค่ำคืน เพราะว่า whitening ของเขาเนี่ยจะเข้มข้นเป็นพิเศษนะคะ เมื่อเราผิวขาวสวยแล้วใช่ป่ะ เวลาใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ดูดีอ่ะเข้าใจป่ะ ดูดี เออ แบบว่าจะแต่งอะไรจะโชว์นู่นโชว์นี่จะโชว์แขนโชว์ขา โชว์ขาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ใส่ยาวนิดนึง หรือว่าจะโชว์เอวโชว์นมโชว์เนินอก โชว์ได้ทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะ เพราะว่าเราผิวขาวแล้วใช่ปะล่ะ ก็นี่เลยนะ สามตัวนี้สำหรับกลุ่มผิวขาวโดยเฉพาะขาวไวขาวเร่งด่วนเลยนะคะ แล้วก็เออสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะขาวให้ทันสงกรานต์เนี่ยอยากจะแบบไปเล่นน้ำแบบในผับอะไรอย่างนี้แล้วแบบอวดผิวสวยแบบ ก็ต้องล้างตัวขาว ทางที่ดีนะคะต้องใช้ครบเซตถึงจะแบบเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากๆ แต่ถึงแม้จะไม่ใช้ครบเซตก็เปลี่ยนได้นะคะ ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบคุณภาพระดับมาตรฐานสากลโลกผ่านการผลิต จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ หรือ อย.นั่นเอง ปลอดภัยแล้วก็เห็นผลชัดเจนเห็นผลไว ได้คุณภาพระยะยาวด้วยนะคะ โอเคนะ ก็ฝากไปด้วยละกันติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะเบลลี่เฮาส์ นะคะ เข้าไปที่นี่ได้เลยหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะแอดไลน์มาหาพลอยก็ได้เลยนะคะพลอยพัชชา เก้าหก P L O Y P A C T H เอ่อ C H A นะคะ เก้าหก แอดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละกัน บ๊ายบาย ชุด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 แต่งนี้นะคะ วันนี้ขอเรียบร้อยสักวันหนึ่งไปละ